เขาบอกว่าฝันเป็นเหตุครับ คือก็บอกว่าฝันเนี่ยฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกประหารชีวิต โดยถูกสั่งนำตัวออกไปนอกเมือง แล้วปิดตาเฮ้ยทำไมเป็นเรื่องของประหารหมดเลยพี่ ตั้งแต่เคสเมื่อกี้ละ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า อี พี วันพุธเรา ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักประหาร เกี่ยวกับพระแม่สุชาดาที่ลำปางเขลังนคร และ อี พี วันศุกร์ก็เป็นเรื่องที่เราทำเรื่องอาถรรพ์หลักประหาร ซึ่ง ผมพูดได้เลยคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่
บังเอิญเพราะว่าไม่ได้จะจะทำเรื่อง
ไม่ได้คิดว่าจะวางแผน เออ
เรื่องทำเรื่องนี้เออ
เอาโอเคต่อนะครับ ก็คือเขาฝันว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ถูกประหารชีวิต แล้วก็ถูกนำตัวออกไปนอกเมือง ปิดตาแล้วฟันคอขาดเลย หลังจากนั้นตั้งแต่ฝันครั้งนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ชีวิตเริ่มทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ หมดเนื้อหมดตัว เขาเรียกว่าหมดตัวตลอด หาทางออกไม่ได้ ก็เลยอยากถามคำว่า อยากถามคำว่า ฝันครั้งนั้นเป็นเหตุใช่หรือไม่ อยู่ในสายยังครับคุณบิ๊ก
อยู่แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก
ที่ผมพูดนี่คืออันนี้ใช่เลยไหมครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ตั้งแต่ฝันนั้นปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็คือแบบว่า ผมมาเจอผู้หญิงคนนี้นะครับตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วครับเขาใส่สบายสีเขียว ใช่ไหมครับเขามาหาครั้งแรกเนี่ยเขามาฉีกอกให้ดูแล้วว่าผมถามว่าเขาเป็นอะไรตาย เขาบอกว่าเขาอะเป็นโรคปอดตายจากนั้นอะสองปีใช่ไหมครับเขาก็มาหาผมใหม่ มาไล่ตามให้ใช่ไหมครับแล้ว เหมือนเขามา มาขอถุงเหรียญผมอะสามเหรียญ เหรียญเป็นเหรียญรูนะครับแต่ผมบอกว่าอันเนี้ยของผมผมไม่ให้หรอก ผมก็เลยหนีเข้าวัด ใช่ไหมครับแล้วเขาก็วนเวียนอยู่กับอยู่ในกุฏิวัดที่ผมหนีเข้าไป จากนั้นเขาก็หายไป ใช่ไหมครับ
อีกสองปีต่อมา
แล้ว อีกสองปีต่อมา ผมอะ
เขาฝันทุกสองปีพี่
ผมก็นิมิตผมอะก็คือแบบว่า
เหรอเออแปลก
เจอเขาอีกแล้ว เขาก็บอกแล้วคราวนี้ผมกับเขาเนี่ยถูกจับตัวออกนอกเมืองโดนทหารเลยเป็นชุดทหารสมัยก่อนเลยออกนอกเมือง ใช่ไหมครับผมกับเขานะถูกประหารชีวิตเขาก็ใส่สบายสีสีเขียวอยู่หลักประหาร เหมือนกันเลยแต่ว่าเขาถูกฟันคอขาดก่อนที่ผมจะโดนอะไรเงี้ย ผมก็เลยอยากถามว่า ผมไม่ไม่ได้คืน หรือเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมา นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับจากนั้นชีวิตผมก็
โอเค
ล้มล้มลุกลุกมา ตลอดอะไรเงี้ยครับ
แตกต่างกันแค่ไหนครับ หลังจากฝันครั้งนั้น ชีวิตก่อนหน้านั้นกับหลังจากฝันครั้งนั้นครับ
ก็คือ มัน มันก็พอจะดีแต่ว่าผมมาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เรนนี่มาก่อนเมื่อเก้าแปดเก้าปีมาแล้ว
โอ
ใช่ไหมครับ
้
ใช่ครับผมก็ไปหาอาจารย์เรนนี่ครั้งแรก ผมก็ไปทำกฐินไฟมันก็ดีขึ้นครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าผมอะไป
อืม ครับ
ดีมากๆเลย ดีมากๆเลยแต่ว่าผมมาไปไปลืมอาจารย์ ผมลืมตัว ผมลืมตัวนะก็คือผมไม่ไปหาอาจารย์อีกผมคิดว่าผมรวยแล้ว
อาจารย์เรนนี่จำไม่ได้หรอกผมเชื่ออ่าต่อครับ
อืม
เออผมก็อาจารย์จำไม่ได้ละก็ลืมตัวผมก็เลยมาหาอาจารย์มาอีกสามปี ผมก็ดีขึ้นนิดนึงจากนั้นชีวิตผมก็ขึ้นขึ้นลงลงพอขึ้นอีกมันก็ร่วงอีกก็ต้องมานับหนึ่งตลอดเลยแล้วก็เจ๊งมาเรื่อยๆเลยเจ๊งขึ้นแล้วก็เจ๊งขึ้นแล้วก็เจ๊งเนี้ยเป็นอย่างนี้มาตลอด
เจ๊งกี่บาทครับคุณคุณบิ๊กครับ
เอ่อคราวที่แล้วคราวที่แล้วใช่ไหมครับประมาณสัก ห้าหกล้านนะครับก็คือทำธุรกิจยี่จากนั้นก็ มันไม่ยอมฟื้นก็เจ๊งมาหกล้านโดนเขาโกงอีกอะไรเงี้ยครับทั้งลูกน้องโกงอ่ะพรรคพวกโกงอ่ะอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยถามว่าเกี่ยวกับฝันครั้งนี้หรือไม่ใช่ไหมครับ
พอทำอะไรมันก็มีเหตุ ใช่ครับหรือว่าเป็นที่ผู้หญิงคนเนี้ย ที่ผมไป ไม่ยอมให้ไอ้สามเหรียญเนี่ย เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเป็นที่
มัน มันก็เชื่อมโยงต่อจากเรื่องของวันพุธเนี่ยค่ะพี่บิ๊ก
อืม
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวพี่บิ๊กดู อี พี วันพุธนี้เสร็จปุ๊บพี่บิ๊กก็ ไปในสถานที่ของวันพุธเนี้ยค่ะ
เฮ้ย
เหรอ
เหรอจริงเหรอครับ
ค่ะ
คุณบิ๊กคนคน
จริง
พี่ก็
ที่ไหนครับ
ไหมเนี่ย
พี่ก็รู้ว่าหนูไม่เคยโกหกพี่
คุณบิ๊กคนที่ไหนอะ
เออใช่ผมอะเชื่ออาจารย์เสมอเลย
หนูเป็นคนตรงหนูพูดอะไรมันก็สัมฤทธิ์ผลดังนั้นไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
เพราะเราเป็นลูกศิษย์กันมาแปดเก้าปี
แล้ว
นานมาก
ปีใช่ครับใช่
แล้วมีลืมมีลืมอาจารย์ด้วยเหรอครับคุณบิ๊กผมไม่รู้
คือ
ไม่คือหนูเป็นคนบอกว่าไม่เป็นไรพี่ดูกับหนูเสร็จแบบพี่ไปหาใครเลยได้เต็มที่เลยสบายหนูเป็นคนไม่เคยแบบต้อง
คือตอน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อยู่กับหนูนะไม่ พี่ไปเลยพี่นึกถึงออกถึงหนูเมื่อไหร่ค่อยกลับมาหนูพูดอย่างนี้
อ่า
มีลืมลืมอาจารย์เรนนี่ยังไงครับผมอยากรู้อันนี้
ผมก็ ก็คือตอนนั้นนะครับผมคิดว่าผมว่าโอ้ร่ำรวยนะครับก็คือแบบว่าทำธุรกิจยี่สิบล้านตลอดใช่ไหมครับยี่สิบล้านมั่งห้าหกล้านอัพตลอดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยไม่ได้สนใจว่าอาจารย์บอกว่าปีหนึ่งต้องมาหาแกให้มาหาอาจารย์เรนนี่เพื่อจะมาต่อเนี้ยครั้งหนึ่ง
อ๋อ ทำพิธีเสริมสิริมงคลว่างั้นเถอะ
ไม่ไป
ครอบเสียงครูบาอาจารย์
ใช่ใช่ก็คือ
อืม
ผมไม่ไปละผมคิดว่า
ดีแล้วนะ
ไม่น่าไม่น่าจะเชื่ออะไรเงี้ยผมว่าสงสัยมันดวงมันดีเอง แต่ว่า พอครั้งนั้นผมกลับไปใช่ไหมครับ ก็
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ไปบ้านเลยเลย ต่อครับคุณบิ๊ก
อ่าครับ ก็จากนั้นก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็เลยแล้วก็ผมก็สงสัยมาตลอดเลยนะครับว่าที่อาจารย์เรนนี่ผมบอกผมว่า
โอ้
ผมเคยไปทิ้งใครสักคนให้รอคอย คือผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะก็พี่สัญญากับเขาว่าพี่อ่ะให้ตายจากก็จะไม่ทิ้งกัน ดวงจิตผูกพันข้ามชาติข้ามภพสัญญามั่นผูกพัน
เฮ้ย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณเบื้องหน้า จงเป็นพยานกับคำมั่นของข้าพเจ้านี้ ข้าพเจ้าชายชาติทหารจะไม่ขอ ผิด คำสัญญาสาบานถึงตัวตายแต่จิตก็ยังผูกพันอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ยังยึดมั่นคำเหล่านี้อยู่อะพี่บิ๊ก ดังนั้นเดี๋ยวพี่บิ๊กดู อี พี ในวันพุธนี้แล้วก็ไป
พุธ
กราบขอขมาส่งดวงจิตที่นั่นได้เลยนะคะ
แค่นี้เหรอ
แล้วเมื่อ
ใช่ค่ะแค่นี้
แล้ว
แล้วเงินสามเหรียญที่ไม่ยอมให้
ก็ดี ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวก็ได้เงินคืนไงเดี๋ยวได้เงินคืนพี่บิ๊กรอก่อนใจเย็น
จริงเหรอ เหรอครับ
จริง
อืม
เหมือนเขารู้กันนะนะสองคนเนี้ยเนาะผมไม่รู้จักเขาด้วยเนาะ
เย็นบอก เดี๋ยวก็ได้เงินคืนเนี่ยรอก่อนใช่อาจจะได้เป็นสามรอบก้อนละแบบ
เหรอ
หลักแสนก่อนแล้วก็เป็นล้านถึงจะค่อยแบบเยียวยาชีวิตพี่โอเคขึ้นแต่อย่าดื้อบอกแล้วอย่าดื้อใจเย็น เป็นคนเวลามีเงินแล้วใจใหญ่
ครับ
เต็มที่เอาเลยทำเลยไปเลยอย่างเงี้ยเป็นคนคิดโครงการใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับใช่ครับ
คุณบิ๊กครับผมบอกได้เลยว่าอีพี
ครับ
วันพุธนี้ก็คือเขลางนครรู้จักไหมครับ
ผมไม่รู้จักเลย ครับ
รู้จักคำสาปเขลางนครไหมครับ
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เขลางนครเป็นหนึ่งชื่อของเมืองอะไรพี่เจมส์
ผม เมืองลำปางนครลำปางเก่า แถวนั้นลำพูนแถวนั้นฮะ
อืม อืม
อ๋อครับ
โอเคฝากดูด้วยนะครับพี่บิ๊กแล้วก็คือของมาจะเคลียร์
เออ
ใช่ค่ะไปปลดปล่อยดวงจิตเนี้ยค่ะที่ในสถานที่ตรงเนี้ยแต่ของพี่บิ๊กเนี่ยอาจจะต้องไปในจังหวัดเนี้ยอ่ะไปที่นี่ด้วยแล้วก็ไปลำปางหลวงด้วยนะคะ
ครับ ครับ เออ
พระธาตุลำปางหลวง
ใช่ค่ะพระธาตุลำปางหลวงนะคะก็คือที่นี่เลยค่ะพี่บิ๊ก
ฟังหรอก